ดาราดวงที่สิบสอง ท่านเป็นนักเรียนเตรียมทหารรุ่นที่ ยี่สิบ ได้รับรางวัลคนไทยตัวอย่างประจำปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ด้วยผลงานอันเกิดจากปณิธานอันแน่วแน่ ที่จะพัฒนาคุณภาพชีวิต และช่วยเหลือประชาชนในถิ่นทุรกันดาร ซึ่งได้ดำเนินการมาตั้งแต่เป็นนักเรียนนายร้อย ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ณ สมรภูมิช่องโอบก ท่านแสดงความกล้าหาญ นำหน่วยเข้าทำการรบอย่างเด็ดเดี่ยว จนมีผลงานเป็นที่ประจักษ์ ท่านริเริ่มจัดตั้งอุทยานแห่งชาติภูสวนทราย อำเภอนาแห้ว เข้าช่วยเหลือหลวงตามหาบัวบริหารจัดการปลูกป่าให้ถูกต้องตามกฎหมาย ณ อำเภอน้ำหนาวกว่า หนึ่งหมื่น ไร่ และการต่อสู้กับกลุ่มผู้มีอิทธิพล ซึ่งร่วมกันทุจริตเงินค่าชดเชยกรณีสร้างอ่างเก็บน้ำหลายโครงการ เป็นผลทำให้รัฐไม่ต้องสูญเสียงบประมาณกว่า สองพัน ล้านบาท อีกทั้งนำราษฎรในชนบทสร้างชุมชนเข้มแข็งด้วยเศรษฐกิจพอเพียง จนได้รับความเชื่อมั่นจากกองทัพบกให้ดำเนินการในหลายพื้นที่
ใช่ครับ อันนี้ก็เคยเป็นผู้ใหญ่บ้าน
ทั้งภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคเหนือ ปัจจุบันทำงานช่วยเหลือราษฎรผู้บริสุทธิ์พื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ โดยดำรงตำแหน่งเสนาธิการโครงการพระราชดำริในสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ด้วยพันธกิจสำคัญสามประการคือ ฝึกราษฎรผู้บริสุทธิ์ให้สามารถป้องกันตนเอง ถวายการดูแลพระสงฆ์และจัดตั้งหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงและฟาร์มตัวอย่าง ซึ่งได้ดำเนินการแล้วกว่า สิบห้า หมู่บ้าน ช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบไปแล้วกว่า สองพัน คน ด้วยความวิริยะอุตสาหะและความกล้าหาญเสียสละยึดมั่นอุดมการณ์เพื่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และความผาสุกของประชาชน พลตรี อรรฐพร โบสุวรรณ ผู้ทรงคุณวุฒิกองทัพบก ผู้ได้รับรางวัลเกียรติยศจักรดาว สาขาพัฒนาสังคม ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ดาราดวงที่ สิบสาม ท่านเป็นนักเรียนเตรียมทหารรุ่นที่ ยี่สิบสอง สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโทเกียรตินิยมเหรียญทอง และระดับปริญญาเอกด้านการบริหารการพัฒนาจากนิด้า ท่านเป็นแบบอย่างของการเป็นผู้นำที่ประสบความ